โลกนี้ไม่ได้แบ่งคนออกเป็นฉลาดกับไม่ฉลาดแบบตายตัว แต่สิ่งหนึ่งที่แยกคนฉลาดออกจากฝูงชนได้ชัดเจนที่สุดคือ สิ่งที่พวกเขาไม่ยอมทำและพฤติกรรมที่พวกเขาไม่แสดงออก ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหน พวกเขามีวินัยในการควบคุมพฤติกรรมตัวเองอย่างเยือกเย็น แม้จะไม่มีใครเห็นก็ตาม เพราะพฤติกรรมบางอย่าง ถ้าเผลอทำเมื่อไหร่ ไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหน ฉลาดแค่ไหน มันก็จะพาคุณตกต่ำอย่างเงียบๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ นี่คือพฤติกรรมที่คนฉลาดจะไม่แสดงออกเด็ดขาด หากคุณยังทำสิ่งเหล่านี้อยู่ คุณกำลังลดคุณค่าตัวเองโดยไม่รู้ตัว หนึ่ง. พูดทุกอย่างที่คิดแบบไม่กลั่นกรอง คนฉลาดรู้ดีว่าไม่ใช่ทุกความคิดต้องถูกพูดออกไป โดยเฉพาะในที่สาธารณะ หรือในที่ที่ต้องใช้ภาพลักษณ์เป็นเดิมพัน พวกเขาเลือกใช้คำ เลือกเวลา และเลือกสถานการณ์ที่จะพูดอย่างรอบคอบ ไม่ใช่เพราะกลัวใคร แต่เพราะเข้าใจว่าคำพูดที่ไม่ผ่านกระบวนการคิดคือ กระสุนที่ย้อนกลับมายิงตัวเองได้ สอง. แสดงอารมณ์โกรธ หงุดหงิด หรือล้มโต๊ะในที่สาธารณะ การควบคุมอารมณ์คือสัญญาณของสติและความมั่นคง คนฉลาดจะไม่ยอมปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบ มาทำลายเครดิตที่สร้างมาทั้งชีวิต พวกเขาอาจโกรธ อาจไม่พอใจ แต่จะไม่แสดงออกแบบป่าเถื่อน เพราะรู้ดีว่าภาพลักษณ์ที่เสียไปนั้นใช้เวลาอีกนานกว่าจะเรียกกลับคืนมาได้ สาม. อวดเก่งอวดรู้ในทุกสถานการณ์ คนฉลาดไม่รู้ทุกเรื่อง และพวกเขายอมรับในสิ่งนั้นได้อย่างเต็มใจ เพราะการยอมรับว่าไม่รู้ไม่ได้แปลว่าโง่ แต่แปลว่าพร้อมเรียนรู้ คนที่พยายามอวดรู้ในทุกสถานการณ์คือคนที่กลัวจะดูด้อยกว่า และคนฉลาดรู้ดีว่า ความไม่มั่นคงทางจิตใจแบบนี้ จะทำให้เติบโตได้ยากมาก สี่. หัวเราะเยาะความล้มเหลวของคนอื่น คนที่หัวเราะเมื่อคนอื่นล้ม คือคนที่ไม่มีจุดยืนในตัวเอง คนฉลาดรู้ดีว่า ในโลกนี้ไม่มีใครไม่ล้ม พวกเขาเคารพการพยายามของผู้อื่น แม้ผลจะออกมาไม่ดี พวกเขาไม่ใช่ผู้พิพากษา แต่เป็นนักสังเกตที่เรียนรู้จากทุกการพังทลายของคนอื่นอย่างเงียบๆ ห้า. เอาชนะการถกเถียงด้วยอารมณ์ ไม่ใช่ข้อมูล คนฉลาดไม่เคยอยากชนะการถกเถียงด้วยการเสียงดัง หรือกดอีกฝ่ายให้เงียบ พวกเขาสนใจว่าข้อมูลจริงคืออะไร และเปิดใจรับความเป็นไปได้ใหม่ๆ เพราะรู้ดีว่าการถกเถียงไม่ใช่สงครามที่ต้องมีคนแพ้ แต่คือพื้นที่ที่ควรเปิดใจเรียนรู้ร่วมกัน หก. เอาเวลาส่วนใหญ่ไปนินทาคนอื่น ไม่มีคนฉลาดคนไหนสร้างสิ่งใหญ่ได้ด้วยการจับกลุ่มนินทา คนฉลาดรู้ว่าพลังงานมีจำกัด และสมองควรถูกใช้กับสิ่งที่สร้างอนาคต ไม่ใช่เอาไปจมอยู่กับชีวิตคนอื่นที่ไม่เกี่ยวกับตัวเองเลย เจ็ด ยึดติดว่าต้องถูกเสมอ การกลัวผิดพลาดเป็นดาบสองคม เพราะจะทำให้คุณยอมเปลี่ยนแปลงไม่ได้ คนฉลาดรู้ดีว่า การผิดไม่ใช่เรื่องเสียหน้า แต่คือโอกาสในการปรับมุมมอง การยึดติดว่าตัวเองต้องถูกเสมอ คือการปิดประตูสู่ความเข้าใจใหม่ทั้งหมด แปด เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลา คนฉลาดไม่ใช้ชีวิตแบบวิ่งแข่งกับใคร พวกเขาเปรียบเทียบกับตัวเองในอดีต เพื่อพัฒนาให้ดีขึ้นในอนาคต เพราะรู้ว่าทุกคนมีเส้นทางและเวลาไม่เหมือนกัน การเปรียบเทียบกับคนอื่น คือสูตรสำเร็จของความทุกข์ที่ไม่จบไม่สิ้นเสมอ เก้า ใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมาย แล้วอ้างว่าขอใช้ชีวิตชิวๆ การมีความสุขกับปัจจุบันไม่ใช่ข้ออ้างในการไม่วางแผนอนาคต คนฉลาดรู้ดีว่า ชีวิตที่ไม่มีทิศทางจะถูกพัดไปทางไหนก็ได้ โดยไม่รู้ตัว พวกเขาอาจไม่ยึดติดกับแพลนตายตัว แต่จะมีเข็มทิศเสมอ ไม่ใช่ใช้ชีวิตแบบลอยตามน้ำแล้วบอกว่ากำลังสบาย สิบ ตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอกทันที คนฉลาดจะไม่รีบสรุปใครจากสิ่งที่เห็นในแวบแรก พวกเขาให้เวลากับการสังเกต การฟัง และการเข้าใจ เพราะรู้ดีว่าคนที่ดูธรรมดาอาจซ่อนศักยภาพมหาศาลไว้ได้ และคนที่ดูดีอาจไม่มีอะไรเลยก็ได้ การตัดสินเร็วคือการยอมให้สมองตัวเองขี้เกียจ บทส่งท้าย ถ้าคุณอยากแยกตัวเองออกจากฝูงชน อยากให้คนเกรงใจโดยไม่ต้องพูด อยากเป็นคนที่มีคุณค่าต่อวงสนทนาและวงการใด ๆ ที่คุณอยู่ หยุดพฤติกรรมเหล่านี้ให้ได้ก่อน แล้วคุณจะพบว่า ความฉลาดไม่ใช่สิ่งที่ต้องอวด แต่มันจะประกาศตัวเองอย่างเงียบๆผ่านการกระทำ